เขามีความหมายต่อเจ้า เจ้ามีความหมายต่ออ้าย เจ้าให้เขาหมดใจหมดกาย อ้ายก็ยอมตายแทนเจ้าได้คือกัน สองฮักสองคนโลกตอนนี้ โชคดีให้เป็นของเจ้า โชคร้ายอ้ายสิรับเอา อ้ายบ่สมน้องก็คือว่า บ่แม่นหมาวันละก็บ่ได้ใจนาง วันแห่นางก็บ่ใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใด เจ้าก็บ่หัวซา น้องห้องน้องไห้ย้อนสงสารใจเจ้าของ น้องบ่เคยมองยามซา ก็บ่อยากไกล ฮักเจ้าหลาย ฮักเจ้าหลาย ได้ยินบ่ ขอเจ้าอยู่กับ
สวัสดีครับ อะตอมนิวเจน หนูภารวิเศษศิลป์ 2025 ครับผม ฮักกันมาแต่โดนแล้ว บ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ครั้งแต่กี้ใหญ่ แล้วจั่งใดคือมาเป็นยายต่าง สิบสี่ห้างหรือว่าสาวสี่ห้างที่จับมือกันย่าง ว่าซั่นว่า หัวใจสวอยน้องบ่หัวซา อยากสิว่าเฮาไปกันบ่ได้ ใส่ว่าสิบ่กัน ใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกัน ใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมีแค่เรา
สวัสดีครับ โตโต้ นิวเจน หนูภารวิเศษศิลป์นะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ฮักที่เจ้าให้มา มันมีค่าสำหรับโตอ้าย อ้ายบ่เคยสิทำลายมัน อ้ายมีแค่เพียงเตรียมตัว หอบหัวสิมาพัวพัน โปรดอย่ามาชิงความฝันที่อ้ายเลยนะ บ่เคยให้ใจกับไผ ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แสบผู้สาวบ่เคยสิหัวซา แต่ต้องยอมรับความเป็นจริง เมื่อผู้หญิงที่อายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดี เจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาอ้ายฮักเจ้าจริง ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อายนั้นมี อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี อยากให้ฮู้ว่าที่เฮ็ดแบบนี้อายมีเหตุผล แค่อยากบอกให้น้องเข้าใจ อายบ่เคยฮักใครรักในคน มีแต่เจ้าผู้เดียวหน้ามนเสื้อใจอายเด้อ อายฮักเจ้าบ่ได้อีหลี ทั้งที่ใจก็มีแต่เธอ ยังหวังดีกับน้องเสมอบ่เคยเปลี่ยนไป ยังหวังดีกับน้องเสมอ บ่เคยรักใคร
คนหาแกน สิแทนคุณ ขนุนเล่นประเคนแม่ ไว้สังขารบ่ทันแก่ คอยดูแลเลี้ยงลูกน้อยคอยกล้าใหญ่เจริญ สมพองามพอนั่นเอินเกินแม่บ่แปรผัน ความขยันแม่นชนนี้แม่นบ่มีแนวทางเอา
เออเออเออ ไม่เป็นเดี๋ยวเบิ่งคนทวงเอาก็รอกเดียเนาะ
ขอถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ความสุขยิ่งมีแก่เจ้าเถิดโอ้ย
ขอถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ มองฉันไม่นำหรอว่า หนุ่มโอ๊ตพงพัดพระเจ้าค่ะ
ผู้ใดก็
โอ๊ตพงพัดพระเจ้าค่ะ
อาขวาพงผัดคนเอ้ยพวกน้ำปลาเด็กก็ยังมาเศร้าอยู่
มันบ่สำบายพอ
มันมาสำบาย
ครับ
มันบ่ได้ขี้โอลนซ่าแล้ว
พ่อ
ฮะ
ผมไม่ได้มาผู้เดียวเด้
มาครับไผ
พาน้องสาวมานำนางเอกน้องเจี๊ยบมาสั่น
น้องเจี๊ยบ
ครับ
ปาด
ลูกไหวค่ะเสด็จพ่อ
ความสุขจุมีแก่โอ้ยสูบังจังไหนจังให้พ่อเป็นพ่อก็ได้ตามแน่
มันก็สิพอตัวหวาดรุ่นนี้เนาะ
พ่อลุงบ่สนะ
ว่ารุ่นนี้เราก็สิเป็นพอตัวเนาะ
ไอ้ถามแน่
ถามว่า
มันเป็นช่วงชิวของนิวเจนพี่น้องกำลังติดตามฟังบางอย่างมวนอย่างคักที่แต่วัยรุ่น
นิวเจน แมนครับผมกับวัยรุ่นผมกับนิวเจนกันครับ
นิว
สวัสดีครับพี่น้องครับสุขุสุขคนครับขอเสียงตบมือนะครับคนสดๆหน้าตาดีๆครับ โอ้ยอีหัวแม่
มาเสียดายเงินค่ารถ
กันจะสิ้นกันเว้ย เห็นบ่เขาปิดไม่ไว้แล้ว ก็ต้องเสียดายพอ
พญายกระต่ายขาว
สวัสดีครับ
ผู้ใดล่ำบังหัน
ผมลำพอ
พระเอกโอนพงผ่านล่ำเอาลาคันขาดน้ำปลาเก่าไปเด้อ
แมน
แม่
ทุกหยอดได้รสทุกหยดสะอาด
ตา
อ่ะ
น้ำปลาแท้ตาคนแบกกุ้ง
กุ้งแก้วพ่อแก้ว
กินซูมือเด้อโอนเด้อ
ครับ
ใส่เสียงคนกับเสียงคนกับสีม่วนก็ดีดิ
มวนละเนาะ
เสียงผู้ใด
โอ้ยบ่หันนักล่ำติ
ล่ำไหนมาเอาน้ำปลาตาคนแบกกุ้งมาให้มันใส่อยู่นี่ล่ะ
โอ้ยมาวัน
เสียงว่าเอาปิดไม่เจ้า
เอาไว้ดูหนังไป
ดังแล้ว เสียงจะได้จะมาจากกระดอแท้
จ้างมาสบายตัวอาย
โอ้ย เล่าทาง
บ่สำบายบ่สำบายอันนี้เว้าหยอกกันซื่อๆนะครับนี่คือโฉมหน้าของน้ำปลาแท้ตาคนแบกกุ้งนะครับฝากพี่ฝากน้องเด้อเอาไปติดขั้วเลื่อนไว้พี่น้องแซ่บนะครับรสชาติหอมนะครับผมพี่น้องบ่มีกินเหม็นบ่มีกินข้าวนะครับน้ำปลาแท้ตราคนแบกกุ้งพี่น้องทุกหยอดได้รสทุกหยดสะอาดเอาสิเจ้ากินอย่างอ่างพี่น้อง
เป็นอย่างน้อยนี่
MD
MND
MND
อุ้ย
บุกลุกปรุงรสแซ่บแซ่บ
อันนี้ตีบุกลุกปรุงรสน่ะ
แม่น
เพิ่นกินแบบนี้ตี
อยากกินจังซี่ล่ะเนาะ
ใส่กินไหมก็น่ะ เป็นไหนกรุบกรุบนุบนุบอร่อยวะ
กรุบกรุบนุ่มนวลแซ่บแซ่บกินผัวหอดแซ่บหอดเมีย
อันนี้รสไหนนี่
รสหมาล่า
โอ้นี่ตีรสมาล่า
แม่น
มาเป็นแต่เสียบของเรา
เทซี่
เมื่อคืนนี่ก็แสบโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตอันพุ่นซี่อันนี้โอ๊ต
โอ้โห เอาฝากพี่ฝากน้องนะครับไปซิมฮะ
โอ้ ว่า พูดน่ะ เราได้กระต่ายโอ้เราได้กัน้
โอ ย
น้ำปลาตาคนแบกกุ้งมาไล่มาไล่
คือว่าแมนคือว่าเอาถังแก๊สถังก๊าซน่ะมาให้เราพี่ที่
เอาละพ่อตอนนี้ผมอยากเห็นนิ้วเตียนซะเด้
อยากเห็นนิวเจนเป็นปะ
ครับผมที่หน้าตาดีคือลูกมันซะเด้
ครับพี่น้อง ผ่านไปว่าหันคือศิลปินนิวเจน
อันนี้รุ่นจำบักจำแกน
ไม่ยังจะบักจำแกนพอ
รุ่นบุกเบิก รุ่นพีน่ะนะ
รุ่นบุกเบิก รุ่นพอมู
โอ้ยสงสัยแต่พวกน้ำป่าไม่ค่อยละมันข้องผิดคนในเดี๋ยวนี้
เป็นยัง ความผิดคนยังไง
เอาบักนี่ผัวล่ำจางไฟได้น้ำป่า
เจ้าเป็นผู้สอนมันเนาะ
ยังก็มันจะใส่
ไปอย่างแก้วมึงตื่นมึงท่วงอย่าง
ว่า
ครับ
ที่ว่าชื่อเจน
ศิลปินนิวเจนผ่านไปว่าหัน
มี อีกคนนึงครับ
เอาบ้านเบิดบ่
ว่าเหลวตั้งห้องตั้งไห้อยู่
โอ้ยเห็นแล้วมาดิ
มันมาตั้งใส่
มาแล้วนี่
เอาฟังอีกย่อยฟัง
ครับ
มันเป็นหลานสาวอีบอ ถ้าว่าบอผมจะเป็นผู้มัน
โอ้ย
เข้าใจไหมไปเนี่ย
เข้าใจ เอาอีพอ
อาจารย์เจ้าจะฟังปีกวางใส่หอยฟังไม่ขึ้น
มันเป็นหลานสาวอีบอ
ครับ
ถ้าบอมันนี่เป็นพ่อของมันเป็นผู้มัน
มันเป็นหลานสาวพ่อเจ้า
แมน
พ่อเจ้านี่เป็นปูมัน
แมนครับ
โอ้ย
โอ้ยมา พ่อโลกไปเลยได้ก็อาบ
มันผู้ใดแก้วกูงง
ลูกสาวผมนี่ละ
ลูกสาวเพิ่น
บอกไปมึงกับว่าลูกมึงได้เรียกเปียวมา
เอาละพ่อ
ผมอยากเห็นเปิดตัวนิ้วเตียนให้ผมเบิ้งแน่พอ
เดี๋ยว
น้องนุ่งนี่
โอ้ยน้ำปลาก็ได้เอา
เป็นอย่างเยอะ
เจ้าสัมภาษณ์เอาพ่อ
แต่ว่าพอไอ้มันอยู่คนเดียว คนตั้งไว้ที่
อาจารย์วัด
พอครับ
เอาจะ ผู้ใดก่อนนี่ ลูกสาว
ลูกสาว
นิวจีนมาสมัครมาหัน พอสังเกตด้วยเห็นแตะมันดินขุดควานอยู่ฉี่ดินไส้มาหัน มันจะถ่ายรูปกับเบิ้ลปทุมราชกับนี่หนิงคำพนางพนะ
ถามดูมันซื้อว่าจังไหน
อีลาซื้อว่าจังไหนก็ลา
วันใหม่จ้ะ
วันใหม่ซื้ออีดีเด้
ชนิฐานจันทวงศ์จ้ะ
เอามันคือนามสกุลเจ้าแต่พอ
ว่าต้องไปขึ้นยากครับว่าสัน
เออ
พอมัน
มาแล้วมาแล้วแม่กลับมาแล้ว
ไปผู้ใดโอ้เขาเอิ้นข่อยเอิ้นข่อยถอยถอยโอ้
เขาเอิ้นเจ้าไป
ถอยด่ามึงถอยกูด่า
ทิพดอกทุกต้นเท่านั้น
เอาห้อสัมผัสตอบมาสั่น
เออ
เจ้าว่าต้องสงสัยครับว่าสั่น
ครับ
บักเจ้ามาเลยก่อน
มันมา เป็นหลานพอมัน พอมันนี่เป็นปูแม่มัน
โอ้โห สรุปไปไง พอมันลูกไส้ข่อยนี่แหละ
พอ พอ พอแต่นักสัตว์เอิญนิ้วเกียนออกมา
ผู้ใดมาพ่อ
ผู้ใดเอิ้นบ่จ้ะ
เอ้ยผู้ใดหำ
เอิ้น
ฮะ
ว่าหนีมาห้องนี้หนี
โอ้ยดอก มาเอกกับพ่อ
เอาเมื่อนี้เขาเอิ้นพ่อตัวเนาะ
เอา
ผู้ใดบ่อยเอิ้นพอเลยดิ
หัวหน้าแล้วเนาะ
หัวหน้าที่สองหัวหน้า
หัวหน้าเบิ้ล หัวหน้าเปียกให้ที่เอิ้นเจ้าว่าพ่อจังสี่อันจังสี่ให้เอิ้นพ่อลุงพ่อลุงสุจา
ป้า
อันจังสี่พ่ออาว สุจาพ่ออาวท่านอันนี้คุณแม่เจี๊ยบคนสวยสวัสดีค่ะ
โอ้ จะมันมีสัมมาคารวะให้เนาะ โอด
ครับ
พ่อว่ายอมรับสภาพเจ้าของซะ
กสิแมนตัวพอวาดป่านนี้
ตั้งแต่กี้พ่อก็เคยใส่สุดเพชรนี่ใส่เบิดขึ้นสอดแกงก็เคยใส่
ครับ
ซุมือนี่เศร้าใส่แล้ว
เป็นยังพอ
มันไข่
เป็นยังคือใคร
ว่าไข่จะได้เบื้องหน้าพ่อโลด
เสียอยู่ หน้าโจไม่ยืนครับแต่พอ
ไอ้ที่จะได้มันร้อนเอาจังที่
อันนี้ไหนพอ
มากันเบิดทุกผู้ทุกคนเลยมาบัน น้องนิวเจนเขากำลังสับเงือสับไข่
ผมกำลังสับเงยอยู่
กำลังเปลี่ยนสูตรอยู่
ครับ
สิให้พระเอกโอ๊ตพงษ์พัฒน์ลูกหลานพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่น พี่น้องเคยเห็นกำลังแรงใจ
ครับผม
เต้ยจังหนึ่งผลงานก่อนนะนางเอกเก็บเป็นผู้ฟ้อนเมื่อนี้แล้วไข่
เอาเสียงบนสมัยนี่นะครับเพื่อให้พี่น้องฟัง
เอาผู้ใดก็ดีเลือกถาม
มีซื้อน้องเขาว่าล่ะ
ตัวฉันนี้มีนามว่านางยักษ์สันธมาลา หรือนางยักษ์ขายแก๊สที่ทีการหุงต้มไฟแรงเต็มแม็กซ์พี่น้อง
จับมันได้แล้ว ที่นี่ละแบกถังแก๊สออกมาขามูมือ เมื่อออดิชั่น
เมื่อออดิชั่นพลาดหนึ่งที
เอาจังที่ใครให้พระเอกพงพัดเข้าตรวจจักหนึ่งผลงานก่อนซ้ำน้องๆเขาสับเงือสับ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay.